ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาเลยมาเลย โอเค ไปไปไปประตู อันนี้วิทไปเลย พี่น้อง สีแดงเข้ม <coughs> เบิดแล้วบัดนี้มึงนี้ขนาดเพิ่นเหยียบนี่ยังบ่เป็นหยังเลยพี่น้องแข็งแรง เหยียบไปเลยพุ่น
แต่ว่าคือสังกะสี
ขอบใจเด้อแม่ใหญ่ใจดี
โดย
ที่มีเมตตา ที่อีดูสงสารของครอบครัวของแม่น้องเบิ้ล ขอให้อยู่ดีมีแฮง บ้านบ่อนท้ายขอส่งแถมพร ขอวิงวอนอวยไซให้ผู้อยู่ไกลหรือใกล้คันว่าท่านทำความไหวเงินทองของทานยามเมื่อกลับตาบ้านอย่าพานพ่อขอลาง เมื่อนำทางอย่ามีเสียนน้ำต่อตำต่อยตกหลุมตำค่อยเหวห่วยโศกชันอย่ามีแนวกีดกั้นปันปองทางเมื่อเสือสางอ้างผิดโมจนอย่าปองให้อันตรายให้นี้เว้นเว้นกรรมอย่านำไหลความทงใหญ่ไปทงน้อยลงค่อยขึ้นบนเนินไปฮอดเดินเดินกว้างหายช่วงช่วงอยากนอนพรอันใดดีงามให้ส่งเมื่อถึงบ้าน ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่มีเมตตา ขอให้ร่ำรวย
อ้ายเด้อ เพิ่นเป็นผู้ชายผู้ชาย
อ้ายบ่ โดยขอขอบมขอบใจเด้อ
โดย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 
ที่อ้ายใหญ่ใจดีที่มีเมตตา
โดย โดย
ฝากเงินฝากคำมาสร้างเฮือนซานของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลขอขอบมกขอบใจความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีไปทางใต้มีผู้ช่วยเฮือไปทางเหนือมีผู้ช่วยหาบมีผู้อาบน้ำให้สะสงล่างช่วยสาธุให้อายุมันยืนเด้อ
โดย สาธุ โดยโดยโดย
การเขาบาเตียงบาตูนก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โด ยสาธุ
ที่มีเมตตา
<laughs> เอานี่เฮาสิเอาเงินไว้ให้ยันเจ้าซื้อแนวกินแนวอยากสู่ตุพ่อเพิ่นกินนั่นแหละ
โดยขอบใจเด้อ โดย โดย
พี่น้องก็มาแล้วบาดนี่ ชี้กระเดกระเดมาแล้ว โธ่
โอ้ จวดจ้าดอยู่แล้วกันเนาะ
จวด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 พี่น้องเอ้ย
อืมวิโก้ประสานงานกันนะบัดนี้
กระบะคอยาว ยี่ห้อเล็กแกง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเสียบไมค์กันแป๊บ โอเค ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
พอดี
โดยสบายดี อันเลยหน่อยหนึงนี่นะอยู่ว่างนี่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  ฮะ กลับได้บ่กลับพอได้อยู่บ่ แต่ว่าทางหน้ามันมีสามแยกอยู่ เดี๋ยวกลับมาเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอาสังกะสีมาให้แม่น้องเบิ้ลพี่น้องเอ้ย สั่งสังกะสีสี แดง เข้ม พี่ <coughs> น้องเอ้ยเนาะ พอดีทาง ลุงเฮิมมาเพิ่นว่า ขึ้นโค้งขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วก็เลยสั่งสังกะสีมาให้แล้ว พี่น้องเอ้ย <coughs> ไป เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวพาเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยเราไปกลับรถก่อน พอดีป้าเตียงเข้าไปหาน้องมูเมื่อกี้นี่ก็ได้พี่น้องเนาะก็เลยออกมา ซานี่ <coughs> โอ้ย ผมนี่ก่อน
ไม่ยังน่ะ
เอาบ่
ที่หน้าเหี่ยวหนูฮุบแต่บัดนี้
<coughs> ตะขาบ
ตะขาบ โอ
แก้ไอ้
ครับผมต้องเบิ่ง
ดู มากับประธานป้องเก่าพี่น้อง <coughs> ไอกันบ่เจ้ากัน
โอ้เย็นเนาะ
<coughs> เย็นคอ
สบายดีพี่น้องเอ้ยคือเก่า ถ้าคุณเป็นหยังบ่เตียงเอ้ยตั้งแต่มาพุ่นนะ บวกกับอากาศบ่ข่อยวะนานเช้าครับ อ้าว <laughs> โอ้ยบ่ได้ไปดิฝุ่นบ่เนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ ผู้เสกผู้สาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็เกินๆในอายใน
FC
FC เพิ่นก็ เซลๆอยู่หัวอยู่พี่น้องเอ้ยมาแล้วบ่เตียงนี่
ป้าเพิ่นมาเลยประตู
ตรวจมา โดย
มาเลยเปิดตามาเลยไปเลยป้าพาเพิ่นเข้าไป
ขึ้นรถก่อน
เพิ่นลองเบิดก่อน <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ทางเข้าบ่ติ
แม่ ที่จะขึ้นได้อยู่บ่เนาะ
คาจะ แต่สิคาบ่จักว่า
ขาดอก
รถเป็นแฮงอยู่ติ
แรงยืดแรงยืดดี
โอ้ ปึ๊บ
หนักเลยเนาะ
โอ้ย
จะขึ้นได้อยู่บ่ประตู
อย่างบ้างลุ้นเบิ่ง
ไปเบิ่งดูเบิ่งดู ลองเลยลงไปเบิ่งกันจะขึ้นได้อยู่บ่
นั่นเนาะ
รถเดินจากเตี้ยเนาะ
โดย
จากเตี้ยพี่น้องแต่สิขึ้นได้อยู่ดอก
ติดจักบ่ติ
ฮะ
ติดไปแล้ว
จังหวะ ติดบ่บ่ติดบ่ติดได้อยู่ ฮะ แม่นในผู้ บ่มันมีสองทางอยู่ได้อยู่บ่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมาเลยมาเลย โอเค ป่ะประตู อันเด้อันเด้หลังอันเด้ นั่นนั่นนั่น
ได้บ่
ฮะ
ได้อยู่เนาะ
บิดบ่สายไฟคิดว่า วิทย์อยู่ดอก ได้อยู่ได้อยู่
ไม่กับไม่โยกเว้ย เท้าดีเนาะบ่เตียงเนาะ
ยาว10 เมตร10 เมตร70เกือบ11 เมตรพุ่นแหละ วิทย์ไปเลย สีแดงเข้ม <coughs> ไป <coughs> มารอบค่ำทีนึงเลย แล้วจะอยู่เฮือนหรือเปล่าบุ มาแล้วเราสิว่า มาแล้วมาแล้ว
โอ้นั่นบ่
นี่แหละพี่น้องเลย มาตูนมาตั้งแต่เข้าท่านมีหลัง
ไอ้เลิศนั่นนี่ยังเป็นขี้ตมอยู่
ท่านมีเสาใช่ไหมเนาะ
ยังบ่มีรถเช่าก็เห็นแต่ดินบล็อกว่าง่ายๆบ่เตียง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามเจ้าของเฮือนไปก่อนแป๊บนึง เอาลงไว้ข้างๆเฮือนก็ได้ข้างๆเฮือนเหรอรถ
ช่วงสิง่ายเนาะ
แมน
มาแต่หน้าพลบ่เตียงไง เห็นแต่ดินบล็อกตั้งไว้ข้าง กกยังน่ะ
ฮะ
พวกงิ้วบ่นี่ตั้งไว้ตะกี้
แมน
เดี๋ยวบ่ได้มาเด้อข่อยก็ได้
ไป
ไปคุณน้องไง
ไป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  นั่นแหละลองไม่หันแหละ เลยลองข้างเฮือนน่ะรถ จ้าเอ สบายดีเอ้ย
สบายดีหายดียังไข่
ฮะ
เอ็ดลง
ยังก็คอกก็คอกเตื้ออยู่นี่บ่อยากใกล้บันได
โดย
<laughs> ใช่หลายค่ะ
ลงนนบ้านเลยว่าได้ขึ้นมา ลงไปชอนให้แม่ยายเฮียนหนังสือว่าเลยว่าได้ขึ้น2
เอา
คืนแหละ ลงแล้วก็มีแต่ลวงลงพูดเลยได้ว่าเตียงนายครูบอกเฮียนตัวนี้บ่ได้เลยลงให้แม่ยายบอกว่า แม่ก็บ่เป็นเลยลงให้แม่ยายบอกได้แล้วก็ขึ้นมาดอก
จังม่วงเพิ่นจะขึ้นมา
จังว่าแล้วมื้อนี้
มาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเอาสังกะสีลงเหมือนยาวพลึกกิโลเลยเนาะ เกือบ11 เมตร เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ 20,000 บาท
เนาะ
เนาะเนาะ พี่น้องเอ้ยพูดพู เตียงไปเตียงมาเสียขอบข้างน้ำพ่อ แต่บ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันบ่พอเงินบ่พอ
เกินงบเนาะ
โดย เอาซำนี้ก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง นี่เพราะว่ามันเม็ดละ130 แพงเติบอยู่พี่น้องเนาะ โต
ยาวอึ้งเนี่ย
10แผ่น ตัวสั่น10แผ่นพี่น้องเอ้ย
ชั่วหน้าบ่บ่เด้อ
ชั่วหน้าเด้ตั้งหน้า ทรงโมเดิร์นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> โมเดิร์น หรือว่า ทรงหมาฮอน <coughs> เอ้าหมาฮอนได้บ่
เงียนบ่
หมาเงนแล้วทรงหมาเงน
ถึงมาเงียน
เพิ่นเอาลงเทื่อจักแผ่นได้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาวกว่านี้ก็ได้อยู่บ่นี่
ได้
ได้อยู่ สูงสุดจักเมตรหั่นน่ะ
ด้วย 14 เมตร
14 เมตรโอ้ย
14 เมตร
ต่อเหล็กออกมาอีกได้เนาะ
แม่นต่อ คง รถเพิ่นเนาะ
พี่น้องเอ้ย ยาวขึ้นเงือกขึ้นเงือกไปได้เนาะ
ขนาดอันนี้เท่าไหร่นี่นะ10เท่าไหร่บ่เตีย
11ซะ
11 เมตร
เพราะว่ามัน10 เมตร 70เด้
เลย
อะไรซะ 11
ขนาดนี้ยังยาวเนาะ
ยาวแฮง
14สิซ้ำได้
ผู้วะ ยาวยาวยาว เป็นแผ่นในอลูซิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นเนาะสังกะสีอลูซิ่งเนี่ยมันสิ ทน มันดีนะ แต่ธรรมดาทั่วไปแบบนี้มันสิบ่ทนมันบาง
เดี๋ยวกันเนาะ
แต่ราคาก็ถูก
สมราคา
<coughs> แม่น นี่ราคามันแพง พี่น้องเอ้ยแต่มันก็ทน
เลย
ใส่ก็ง่าย เวลาเพิ่นมุงก็สิแล้วไว้ยาวใส่ซัวเดียวแล้วจวดจวด
ยาวเลยเนาะ
คักพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบัดนี้มึงนี้ขนาดเพิ่นเหยียบนี่ยังบ่เป็นหยังเลยพี่น้องแข็งแรง
แรงอยู่
เหยียบไปเลยพุ่น
แต่ว่าคือสังกะสีทั่วไปปุ๊บ
<coughs> บ่ได้เหยียบบ่ได้ ทนทาน <coughs> แข็งแรงพี่น้องเอ้ยเอาจบ
ร้อยเดี๋ยวแผ่นน้อย
10แผ่นเนาะ ตอนนี้3 เมตร 80 4 เมตรนั่นแหละตีใส่4 เมตร <coughs> เกือบนั่นเลยพี่น้องเอ้ย5 โมงปลายเกือบพอดีค่ำพอดี ไปพี่น้องเลยค่ำแล้วก็ได้มาส่งให้อยู่เป็นสิปิดห้านแหละ รอบสุดท้ายพอดี พอดีกลับเมื่อเนี่ยก็ไปดินบุญได้เล่นเนาะ <coughs> เพิ่นแล้วหนุ่มผู้ไทยเพิ่นแล้วพี่น้องเลย
เพื่อเรียบร้อย
เอ้ย นี่แต่เทพพรชัยบ่มา
มานี่ก็
เราสิปิดเว้นแน่นะพี่น้องเอ้ย ยันบ่ทันโต๊ะได้หน้าห้านเด้
จองไว้บ่
จอง <laughs> บ่หยอกเลย เรียบร้อยเนาะป้าพี่น้องเอ้ย เป็นต่อบัดนี้ เป็นแต่งมาใส่โดยเฉพาะ นี่ตะปู <coughs> จักโลก่อนนะเนาะ ทงละโลบ่ เรียกว่าเล็กกี่โลโลนึงก็น้อยเดียว เนาะ
มันหนัก
โอ้โหพี่น้อง <coughs> ใส่เป็นน็อต
ใช่แล้วแหละเนาะ
แม่นเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจหลาย
โดยขอบใจหลายๆคือกัน ค่ำมืดแล้วก็ยังมาส่งพี่น้องเลยเนาะ นี่ ไม่ใช่ได้ก็ ราคา พี่น้อง 20,000 บาทขาดตัว เนาะ
เต็ม
พี่น้องเลย ไปบาทนี่ หาเมนูเบิ้ลก่อนพี่น้องเลยเนาะ พี่น้องเลย อีหล่าบ่ทันได้มาซ้ำเนาะ บ่เป็นหยังดอกค่ำแล้วก็พี่น้องมันมืดแล้ว ถ้าพ่อเพิ่นอันนั้นบ่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ เอาพี่น้องนี่ไม้จักหน่อย โดยเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เป็นเกยมองนั่งลิ้น
โดย
เป็นได้ปานเห็นหูเป็นทาง
ก็ดีใจ
ดีใจอยู่บ่
โดยดีใจกับลูกกะ
มักอยู่บ่สีนี่นะ
มัก
มักบ่
โดยแนวใดก็เอาบ่ได้ตีได้ทานได้บ่เตียง
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเจ้ามักสีหยัง
โดย บ่เป็นคนเว้าดอกมีแต่ว่ามีแต่แล้วแต่ชุมเจ้าแหละเอาหมด
ก็เลยเอาสีแดงเข้ม
โดยบ่เป็นหยัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่ว่ามันตัวนี้เม็ด130พี่น้องมันมีเม็ดละ100 120
โดย
ตัวนี้มันสีดีนี่มันหนา
โดย
ก็เลยเอาตัวหนามาให้เราพี่น้องเนาะ ก็แค่นี้พี่น้องเอ้ยแค่นี้ เล็กตะปู5 โล 20,000
โดย
20,000 เลย
โดย
10 กว่าล้านนี่10 12 13 ล้านพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะโอ้เดียว
โอ้ย ลูกอมเข้าคอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็บ่ได้ปิดให้ข่อยแล้วบ่
บ่
ยาวเลย
ยาวเลย
ปล่อยยาวเลยเอายาวก็ยาวพี่น้องเอ้ยลูกอมคาคออมแก้ไอเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ อ๋อทางอันตุพ่อเพิ่น ก็อันนี้มื้อนี้ด้วยเนาะ
โดยเพิ่นว่าเฮ็ดไปว่าลุงเฮิมว่าแต่ตะบิดเพิ่นว่าบ่มีงบให้แต่เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดไปเรื่อยๆว่า
เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โดยให้สำได้เพิ่นก็เอาเพิ่นว่า
ให้สำใดก็เอา
โดยเพิ่นปฏิบัติทานต่างอยากช่วยเพิ่นว่าพอ
ต่างจากช่วยกัน
โดยเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดเด้ เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ให้ว่ะ
โดยพี่น้อง เอาซั่นพี่น้องเนาะ มีจะให้แล้วสัก400-500กีบนี่ก็พอแล้ว <laughs> จะคนเรามาเฮ็ด
ว่าเฮ็ดกับหลานมันนี่ก็อันน่ะเพิ่นบอกว่าแต่เพิ่นยังบ่ได้มีอันนั้นให้ได้ว่าบ่เป็นหยังแหละลูกหลานก็เฮ็ดช่วยผู้เคยเฮ็ดนำมาแหละเพิ่นก็
บ่เป็นหยังมันมีเฮาฮักไว้อยู่
โด ยแต่เพิ่นก็แต่เว้าหยอกเดียวนะแต่ลุงเฮิมมาหยอกดอกแต่เพิ่นเฮ็ดแนวนี้พอเอื้อยหาเพิ่นบ่ได้ว่า
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วก็เฮ็ดต่างเฮ็ดซอย
อันนั้นดอกเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าเวียมีแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆโดย
ลูกซอยเต้าเนาะ อัน <coughs> บ่เตียงฮักไว้นี่ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตั้งแต่เฮาแจ้งอันเจ้าอันยังเหลือ 30,000 เนาะเงินเนาะ
โดย
ซื้ออันไม้ตัวนั้นพร้อมพี่น้อง 20,000 ซื้ออันนี้อันน่ะ 20,000 ซื้ออันดังกะซีนี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เลยยังเหลือ 10,000 อยู่ประมาณ6 ล้านนะ
โดย
หรือว่า ได้แต่ให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่น เฮ็ดไปเรื่อยๆคือว่าแหละถ้ามันมีนั่นก็เฮ็ดไปเรื่อย
โดยเพิ่นก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวอื่นเพิ่นก็มามุงแล้วเพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดเลยเด้
ให้เพิ่นมามุงรถเนาะ
โดย
แล้วก็อันไม้เชื้อราลุงเฮิมซื้อมาให้แล้วซะบ่
ชื่อแล้วลูก ทางเงินแม่น้องวอน
โอเคสำนี้ก็โอเคแล้ว มีแต่ต่อไปก็อันน่ะมีแต่พวกอันน่ะวงกบบัดนี้พวกบานเนาะ
โดย
แล้วก็บล็อกพี่น้องตั้งไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
โดย
มีแต่ว่า เพิ่นมุงแล้วเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็ โทรบอกเฮาก็ได้หรือว่าให้ลงหมู่โทรบอกก็ได้
โดย โดย
<coughs> จำเบอร์เฮาบ่ได้ใช่บ่
บ่แล้วโทรศัพท์บ่เป็น
โอ้ย
บ่แล้วโทรศัพท์น้องให้น้องใช้4-5 ปีแหละน้องเอาให้แหละมันจักเป็นยังเติมเงินเขาแล้วมัน
ปาดเพิ่นขึ้นโค้งหลังคาได้บอกเด้อว่าซ้ำม้อยนี่ไหนเด้
บ่เป็น
ว่าพี่น้องเอ้ยถ้าลุงเฮิมมาบอก
บ่แล้วหนึ่งมาก็เกรงใจเบาเตียงอะไรบ่กล้าโทร
บ่ โว้ยไปเว้าจังซั่นเนาะ
บัดนี้ เพิ่นว่าบ้ารีบร้อนอะไรบัดว่าเลยคิดว่านั้น
บ่ เนาะ
โทรก็ได้บ่คำสมุดเพิ่นแล้ว
ได้ให้แจ้งเฮาเพราะว่าเขาถ้าเอ้ยบ่แจ้งเฮาก็บ่ฮู้เด้ว่าขึ้นหรือบ่ขึ้นนะเด้เฮาก็
โดย โดย เพราะว่าลุงเฮิมว่าเบาเตียงไข้ว่าแล้วพอทางพ่อตู้ว่าบ่เป็นหยังดอกว่า ให้เพิ่นเช้าเพิ่นอนากรว่าแล้วก็เลยไปหาขุดหาเคลียร์คู่มือ แล้วก็บ่หันโทรหนึ่งมากันนะ
โดยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า <coughs> เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นใส่หลังคาแล้วก็ มีแต่โทรบอกเฮา
โดย
เฮาสิเอาเงินมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มาจ่ายเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิให้เพิ่นเบิดนั่นแหละแล้วเพิ่นสิช่วยลูกเรา ไปซำใดก็แล้วจังว่ากันเนาะเพราะว่าเราก็
โดย โดย
เอื้อยเพิ่นก็เป็นพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกหลานแหละ แม่นอยู่กับเพิ่นมาเฮ็ดช่วยมันก็ต้อง เงินคำไปลงเวลาเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเฮาก็ต้องให้ แต่ว่า เรื่องบล็อกเรื่องหยังต่อไปนี่คือสิเบิดแล้วบ่มีพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากซอยแล้วก็
เดี๋ยวน้องเบิ้ลหาขึ้นมาบ่
เบิ่นให้ก็มา
เลย
โปย่างมาซะบ่
ย่างมา
ละ พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเพิ่นใช้แล้วแล้วก็เอาเงิน <coughs> มาให้เพิ่นก่อนพอได้ มีกำลังใจและลูกหลานพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> และ ให้เพิ่นลุยต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย <sighs> มื้อหนึ่งก็แล้วอยู่บ่สองมื้อบ่ สองมื้อเลย
ประมาณ 2มื้อ
บ่เตียงบ่ได้เอาขอบข้างมาซ้ำพี่น้องเอ้ยมันแต่ว่างบมันบ่พอนี่แหละ
เลย
ขอบข้างนี่ ขอบทางข้างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ไม้เชล่า ก็ได้อยู่ดอกไม้เชล่าใส่เอามันมีแป้นลมอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบ่ใส่ขอบข้างก็ได้เพื่อนบ่เตียงก็บ่ได้ใส่
เลย
อ่านค่า
มาไว้ได้นางมาพี่ลูก
พี่ล่ะ
มาย่างไว้แน่ ลงไปเรียนหนังสือนะแม่ใหญ่ แม่ก็บ่เป็น
มาดูเฮือนมีตู้เต้
โดยลงไปนอนพุทธเห็นมาไว้ลูกเห็นมาเพิ่นพาเห็นมา
<laughs> แม่ก็นอนผู้เดียวแล้วไปลงไปนอนป่า
มาไหมลูก
เป็นยังไง สบายด
สบายีดีนะลูก
<coughs> ใช่น่ะ
นางลงขนบ
สบายดีป้าลุงเลย
เฮ็ดเป็นผู้สบายดีป้าลูก
สบายดีกันไป
นั่งกันนบโอ้สบายดีลูก
เลย สเลบรรณา
จะคล้องนี่ลูก
<laughs> ขี้อายเลย มา
โมเชลอยู่โรงเรียนละอาย
หมูเชล
โมเชลว่าโอ้ยว่าเข้าในโทรศัพท์เลยนะหมู่เบิ้ลหมู่บ่ยอโดย
ได้เข้ากล้องเลยอาย โดย กินข้าวกินน้ำแล้วเอ้ยมื้อนี้
กินแล้วกินชูเฮ็ดกระด้างลุงเฮิมให้วานนี่ดิ
สุปเผ็ดก็ได้
โดย
นึกเพิ่มไปให้บ่
โดย
บ่เดี๋ยวบ่เตียงไปเบิ่งมาให้กันแป๊บนึงบ่เตียงซื้อขัวหมู อีล่ะ บ่ระบ่าวซื้อขัวหมูกับขนมมาให้เจ้า โดย
ไว้ในลูกขอบใจเด้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอากลับมานี่บินเก็บไว้เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย กับตัวก้อนนั้นตัวไม้บินไม้นั้นเราก็ให้รวบรวมไว้
โดย
พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า เพิ่น ถ้าเพิ่นใช้แล้วแล้วก็โทรบอกประมาณเดี๋ยว 2-3 มื้อเราก็เข้ามาอยู่ดอก
โดย
เพิ่นอยู่เฮือนคุมื้ออยู่บ่
อยู่เฮือนกูเมื่อเพิ่นบ่ได้ไปใช้เพิ่นแล้วเขา
เพิ่นนั่นก็เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดไปโลด
โดย
ปอกๆแป๊กๆนั่นแหละแล้วเฮาสิเอาเงินมาให้เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย
เอากับอันนี้ตัวนี้สังกะสีนี่ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีตั้งแต่พุ่นแหละซื้อไม้ให้เจ้าแหละผู้เดียวกัน
โดย โดย
เฮาก็เก็บไว้ซื้อสังกะสีให้ แล้วก็เอาไว้จ่ายค่าสร้างให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝากอันให้เอื้อยขอมกขอบใจขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเว้าใส่กล้องนี่แหละ
โดยงบมันลูก
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามือนะ
มาเด้อลูก ขอขอบมกขอบใจเด้อแม่ใหญ่ใจดี
โดย
ที่มีเมตตา ที่อีดูสงสารของครอบครัวของแม่น้องเบิ้ล ขอให้อยู่ดีมีแฮง บ้านบ่อนท้ายเขาส่งแถมพรขอวิงวอนอวยไซให้ผู้อยู่ไกลหรือใกล้คันว่าท่านทำความไหวเงินทองของทานยามเมื่อกลับตาบ้านอย่าพานพ่อขอลาง เมื่อนำทางอย่ามีเสียนน้ำต่อตำตอยทุกหลุมตำค่อยเหวหวยโศกชันอย่ามีแนวกีดกั้นปันปองทางเมื่อเสือสางอังผิดโมจนอย่าปองให้อันตรายให้นี้เว้นเว้นกรรมอย่านำไหลความทงใหญ่ไปทงน้อยลงค่อยขึ้นบนเนินไปฮอดเดินเน้นกว้างหายช่วงช่วงอยากนอนพรอันใดดีงามให้ทรงเมื่อถึงบ้าน ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่ใหญ่ใจดีที่มีเมตตา ขอให้ร่ำรวย
อ้ายเด้อ เพิ่นเป็นผู้ชาย
อ้ายบ่ โดยขอขอบมขอบใจเด้อ
โดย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 
ที่อ้ายใหญ่ใจดีที่มีเมตตา
โดย โดย
ฝากเงินฝากคำมาสร้างเฮือนซานของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลขอขอบมกขอบใจความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีไปทางใต้มีผู้ช่วยเฮือไปทางเหนือมีผู้ช่วยหาบมีผู้อาบน้ำให้สะสงล่างสวยสาธุให้อายุมันยืนเด้อ
โดย สาธุ โดยโดยโดย
การเขาบาเตียงบาตูนก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โด ยสาธุ
ที่มีเมตตา
<laughs> เอานี่เฮาจะเอาเงินไว้ให้ยันเจ้าซื้อแนวกินแนวอยากสู่ทุพ่อเพิ่นกินนั่นแหละ
โดยขอบใจเด้อ โดย โดย
เนาะซื้อปิ้งไก่ปิ้งกาเพิ่นมาเฮ็ด เฮือนพี่น้องเอ้ย <coughs> ขึ้นโครงเรียบร้อยงาม
โดย
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมันสิออกมางามส่ำใดก็ถ้าเบิ่งเนาะอีหละ
โดย
สิป้าให้มีนอนผู้เดียวได้เฮือนงามเลย แล้วบ่เอาคืนได้
โดยแม่ลูก
<laughs> เว้าหยอกเราพี่น้องเอ้ยไปเฮียน
นายครูบอกลงไปแล้วก็เฮียนบ่ได้เด้
โอเคไปเฮาเมื่อก่อนเด้อจะมันค่ำเลยเด้อเอ้ยเด้อ
โดยสบายดีเด้อโดยใจละลาย
สบายดี สบายดีป้าลุงเลยล่ะ
สบายดีนะลูก
ว้ายเว้ากับพี่น้องขี้ชบป่านนี่เป็นไปบ่ลิ้มบ่ลอย
ลืมไหม
กินยังเว้าลิดๆๆๆอยู่ <laughs> มาเอ้ยเอาไม้ให้เฮานี่ <coughs> ไปกันเด้อ
โดย
แล้วบ้าเมื่อกันเด้อ
โดยขอบใจเด้อแม่ลูก
ไปโดยไปพี่น้องเลย เรียบร้อยเนาะ ปู้ยาวคึกเนื้อพี่น้องเลย ยาวปานหยังบาทนี่เดี๋ยวอื่นมาฮื้อ บ่เกิน2มื้อหรอกเราก็ใส่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่เตียงก็เข้ามาจ่ายเงินจ่ายคำให้แล้ว พี่น้องเลยยังเหลืออยู่10,000เงิน <coughs> ไว้ให้เราก็ ให้เราพอได้จ่ายลูกหลานให้แล้วมาเฮ็ดช่อยอันนั้นตะปูเก็บไว้เด้อเด้อ เก็บไว้นี่พี่น้องเอาไว้ยัน มันคนลัก ไปพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณทางยายใหญ่ใจดีเพิ่นได้สดได้ซอยทั้งแม่น้องเบิ้ลมา พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่ง อ้ายให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าสาธุอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้ ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็ยังเหลืออยู่นี่แหละพวกหน้าต่างประตูนี่แหละผู้ใดอยากช่วยเราเพิ่มเติมก็แจ้งบ่เตียงมาได้เนาะบ่เตียงก็สิอันน่ะ ซื้อมาให้เราพี่น้องเอ้ยก็จังว่ากันนะพี่น้องเนาะไปกลับก่อนบัดนี้สบายดีพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคน